ฟอร์ดจัดทริป Ladies Drive with Forest Ranger รวมพลังหญิงสายลุย สัมผัสแนวคิด Live the Ranger Life ณทุ่งแสลงหลวง ฟอร์ดประเทศไทยจัดกิจกรรมสุดพิเศษ Ladies Drive with Forest Ranger นำทัพสื่อมวลชนหญิงสายลุย บุกเส้นทางสุดท้าทาย เพื่อพิสูจน์สมรรถนะ Ford Ranger ใหม่ รถกระบะที่รองรับทุกความสมบุกสมบัน และเหมาะกับการใช้งานที่หลากหลาย สะท้อนตัวตนและความแกร่งของผู้ขับขี่จากภายใน พร้อมสัมผัสประสบการณ์การใช้ชีวิตแบบ Ranger ตามแนวคิด Live the Ranger Life ผ่านภารกิจการปกป้องผืนป่า และทรัพยากรธรรมชาติ โดยการมอบความช่วยเหลือแก่เจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่า ในการสร้างแนวกันไฟป่า ณ อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง จังหวัดพิษณุโลก Ford Ranger ใหม่ ปรับรูปโฉมให้ดูโฉบเฉี่ยวดุดัน สไตล์สปอร์ตยิ่งขึ้นในทุกรุ่นย่อย มาพร้อมระบบส่งกำลังอันทรงพลังที่ได้รับการพัฒนาไปอีกขั้น ด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ทั้งแบบเทอร์โบเดี่ยวและเทอร์โบคู่ ใน Ford Ranger Wildtrak และ Ford Ranger Raptor โดยในเครื่องยนต์แบบเทอร์โบคู่ เมื่อประสานการทำงานกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด มอบสมรรถนะอันเหนือชั้น ด้วยกำลังสูงสุดถึง 213 แรงม้า และแรงบิด 500 นิวตันเมตร ขณะที่เครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตร ที่ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ใน Ford Ranger XLT มอบพละกำลังสูงสุด 160 แรงม้า และแรงบิด 385 นิวตันเมตร Ford Ranger ใหม่ยังอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีและฟีเจอร์ล้ำสมัย มาพร้อมศักยภาพที่ตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างหลากหลาย รวมถึงความสามารถในการบรรทุกน้ำหนัก และความสามารถในการลากจูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระหว่างการเดินทางไปยังสถานีควบคุมไฟป่าทุ่งแสลงหลวงนั้น สื่อสตรีสายลุยได้เดินทางในเส้นทางที่มีทั้งทางตรงยาว สลับโค้งคดเคี้ยว และเส้นทางขึ้นลงเขา เป็นการทดสอบพละกำลังของเครื่องยนต์ฟอร์ดที่ทำให้การขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่น รวมถึงพวงมาลัย power แบบไฟฟ้า ที่แปรผันน้ำหนักให้เหมาะสมกับความเร็วในการขับขี่ เพื่อการควบคุมรถได้อย่างมั่นใจ เมื่อถึงสถานีควบคุมไฟป่า สื่อมวลชนได้พบกับคุณคณิษฐาดอนชัย หัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าหญิงคนแรกในประเทศไทย ผู้ทำหน้าที่ดูแลผืนป่าทุ่งแสลงหลวง ที่มีขนาดถึง 789,000 ไร่ และรับฟังบรรยายเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของหน่วยควบคุมไฟป่า จากนั้นคณะสื่อมวลชนและเจ้าหน้าที่ได้ร่วมกิจกรรมสร้างแนวกันไฟ โดยใช้ความสามารถของรถยนต์ Ford Ranger ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการลากจูงแทงน้ำและบรรทุกอุปกรณ์ต่างๆ โดยมีระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ช่วยให้สามารถเหยียบคันเร่งบนทางลูกรัง ขณะขนของหนักได้โดยไม่ติดลม และเพื่อความสะดวกในการใช้งาน Ford ได้เพิ่มอุปกรณ์เสริม ฝาปิดกระบะท้ายควบคุมด้วยไฟฟ้า เฉพาะสำหรับ Ford Ranger Wildtrak ให้สามารถบรรทุกของได้อย่างปลอดภัยและสะดวกยิ่งขึ้น
สวัสดีค่ะ วันนี้ฟอร์ดประเทศไทยนะคะ พาสื่อมวลชนสตรีมาทดสอบขับรถกระบะ Ford Ranger ที่นี่นะคะคือทุ่งแสลงหลวงอยู่ในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ สาเหตุที่เราจัดกิจกรรมในวันนี้ขึ้นนะคะ เพราะว่าเราตระหนักดีว่าทุกวันนี้ผู้หญิงมีบทบาทในการทำงานทั้งนอกบ้านทั้งในบ้าน มีการใช้รถที่มีความหลากหลายนะคะ ตอบโจทย์การใช้งานแบบอเนกประสงค์มากยิ่งขึ้น และรถกระบะเนี่ยก็เป็นตัวเลือกของใครหลาย ๆ คนค่ะ วันนี้เราจึงพาสื่อมวลชนสตรีนะคะมาทดสอบขับ เพื่อที่จะให้ได้สัมผัสกับการใช้งานที่สะดวกสบายและก็ง่ายนะคะด้วยเทคโนโลยีต่างๆ มากมาย ที่ไม่ว่าจะเป็นการขับบนท้องถนนหรือการขับบนเส้นทางออฟโรดเพื่อเข้ามาในพื้นที่ลึกๆในป่า ก็สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกค่ะ นอกจากนี้นะคะสื่อมวลชนที่เดินทางมากับเรายังได้พบกับคุณแป๋วนะคะ หรือคุณคณิษฐาดอนชัย หัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าหญิงคนแรกของประเทศไทยในวันนี้เนี่ยเราได้ทำกิจกรรมด้วยการเริ่มต้นจากนำอุปกรณ์นะคะ ที่ใช้ในการดับไฟป่ามาประกอบนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะข้างหลังออมนี่ก็คือการเริ่มต้นศึกษาเรียนรู้การดับไฟป่านะคะ หลังจากนี้ไปเนี่ยเราก็จะได้มีการปฏิบัติหน้าที่จริง เพื่อให้เข้าใจบทบาทการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะฟอร์ดได้ทำกิจกรรมดับไฟป่าในครั้งนี้นะคะ เนื่องจากต้องบอกว่าถ้าเกิดไม่นับว่าโคโรนาไวรัสในช่วงต้นปีนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นความสนใจของคนทั่วโลกแล้วเนี่ยในประเทศไทยเราเองเนี่ยสิ่งที่คนไทยให้ความสำคัญอย่างมากเลยก็คือเรื่องของปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 ซึ่งเป็นปัญหาทางด้านสุขภาพที่คนไทยใส่ใจอย่างมากนะคะ แล้วก็ไฟป่าเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญเลยที่ก่อให้เกิด PM 2.5 นอกจากนี้เนี่ยปัญหาไฟป่านะคะยังเป็นอันตรายต่อทรัพยากรทางธรรมชาติ ดังนั้นนะคะเราจึงตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลป่าไม้นะคะ แล้วก็ป้องกันการเกิดไฟป่าค่ะด้วยกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ นอกจากการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่นะคะ เมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ฟอร์ดยังได้เปิดตัวแนวคิดใหม่นะคะ เป็นสโลแกนสำหรับ Ranger นะคะ แน่นอนว่าพูดถึงกระบะพันแกร่งเนี่ยเรานึกถึง Ranger ก่อนใครมาโดยตลอดนะคะ นอกจากนี้เนี่ยแนวคิดใหม่ของ Ford คือ Live the Ranger Life นะคะ ไม่เพียงแต่ว่าเราสื่อถึงความแกร่งของรถยนต์เท่านั้นแต่ยังสื่อถึงความแกร่งจากภายในของผู้ใช้งานของ Ford ด้วย ภายใต้แนวคิด Live the Ranger Life เนี่ยเรามีอยู่ 5 value ด้วยกันสำหรับผู้ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกับ Ford ในวันนี้นะคะ แน่นอนว่า 2 value เลยที่สัมผัสได้จากกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็คือ 1 up and over นะคะ เราพร้อมลุยเสมอ เนื่องจากกิจกรรมในวันนี้นะคะ แน่นอนว่าผู้สื่อข่าวต้องขับ Ford Ranger นะคะ บุกลุยเข้าไปในเส้นทางป่า แล้วก็เพื่อจะได้มาทำกิจกรรม ซึ่งไม่เคยทำกันมาก่อนนั่นก็คือการชิงเผานะคะ แน่นอนว่าเป็นความท้าทาย แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่เราพร้อมลุยนะคะ อีก value หนึ่งนะคะสำหรับ Ford Ranger ก็คือ bring others along the journey ส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่ร่วมเดินทางไปกับเรา แน่นอนว่าคุณแป๋วเนี่ยเป็นตัวแทนของผู้หญิงแกร่งเก่งนะคะ แล้วก็มีใจรักธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีความใฝ่ฝันที่จะดูแลผืนป่าของประเทศไทย สิ่งที่เธอเป็นสิ่งที่เธอทำนะคะ ได้ส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับผู้สื่อข่าวที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ และฟอร์ดก็หวังว่ากิจกรรมในวันนี้นะคะจะช่วยส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมทุก ๆ ท่านเลยนะคะ ได้มองเห็นเล็งเห็นความสำคัญของการดูแลรักษาผืนป่าในประเทศไทยของเราค่ะ กิจกรรมในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นกับสื่อมวลชนสตรี เนื่องจากเราเล็งเห็นถึงบทบาทของผู้หญิงที่เปลี่ยนแปลงไปในยุคนี้นะคะ แน่นอนว่าผู้หญิงเนี่ยนอกจากจะเป็นแม่บ้านจะเป็นแม่ของลูกแล้วเนี่ยยังเป็นผู้หญิงทำงานนะคะ ยังเป็นผู้หญิงที่มี ไลฟ์สไตล์ชื่นชอบการท่องเที่ยวการเดินทางและการผจญภัย แน่นอนว่าปัจจุบันนี้เนี่ยการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่ได้รับความนิยมมากเลย แล้วก็การออกไปแคมปิ้งนะคะหรือว่าการใช้ชีวิต outdoor เนี่ยเป็นสิ่งที่ได้รับความนิยมนะคะรถกระบะเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่หลาย ๆ คนให้ความสนใจ เพราะว่าเป็นรถที่สามารถใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์เลย ไม่ว่าจะเป็นขนเต็นท์ขนสิ่งของนะคะหรือว่าพาเพื่อน ๆ เดินทางไปด้วยกันหรือแม้แต่จะเป็นรถสำหรับครอบครัวค่ะ สำหรับยานพาหนะที่เราใช้ในการเดินทางในครั้งนี้นะคะ เป็นรถ Ford Ranger ใหม่ที่เราเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ เอกลักษณ์แรกเลยของ Ford Ranger รุ่นใหม่ก็คือกระจังหน้าที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ เปลี่ยนโฉมแล้วก็เป็นสีดำนะคะ เพื่อความเท่มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้เนี่ยยังมีอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างมือจับประตูนะคะเป็นการเพิ่มลุคความสปอร์ตให้กับรถรุ่นนี้ค่ะสำหรับรุ่น Ranger Wildtrak นะคะนับว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะในประเทศไทยที่มีการติดตั้งอุปกรณ์ฝาเปิดปิดกระโปรงท้ายแบบไฟฟ้านะคะ หรือว่า power roller shutter นะคะ ซึ่งสามารถควบคุมการทำงานได้ง่ายๆเลยเพียงแค่กดปุ่มภายในรถ หรือว่าควบคุมการทำงานที่กุญแจรถนะคะ ก็สามารถเปิดปิดแบบอัตโนมัติได้ช่วยให้การขนของเดินทางเนี่ยทำได้ง่ายมากขึ้นสะดวกมากขึ้น นอกจากนี้เนี่ยในขบวนรถของเราเนี่ยยังมี Ford Ranger XLT ซึ่งเป็นรุ่นยอดนิยมของ Ford เลย แล้วก็มี Ford Ranger Raptor ซึ่งเป็นรถ off-road สมรรถนะสูงของเราด้วยค่ะ